เออดูดีก่อน ดูดีมาตัดผมให้อีพอเด้อโอนเงินมาเด้อหัวละพันเด้ น้อย โอนเงินมาค่าตัดผมพันหนึ่งเพราะว่าระยะทางมันไกล บอสจะมาผมเปลี่ยน
หน่อย
ยาวขึ้นมา
หน่อย
ขายตัวอันยามมื้อเช้าบ่ค่อยมีลูกค้า ขันยามมื้อแลงมาสั่นโอ้ย
บอลเข้าเลยเนาะ
จักสิไปเตะบอลจักสิตัดผมแล้วก็มาเลงเฮา ก็เลยว่า บ่แม่นตำบักหุ่งมึงสิมาเลงหยังกูก็ว่า พ่อใหญ่ถึงขายทานกำลังนั่งตัดผมอยู่หลานมาตามเร็วๆเด้อพะนะ สิไปกดของพะนะ โอ้ยจะเป็นดอก
มันเร็ว
ตัดผมเด้อค่ะบ่แม่นอัน ฝากรางวัลเด้อค่ะสิได้ฟันเอาฟันเอาก็เลยว่า อืมจะได้จะมาเลงคนปานนั้น หมูบักปลายหมูบักนี่แล้วมันไปอะ ลูกอีหยองหมูนี่
มันไปกลางเว้นเนาะ
เออไปตอนเตะบอลเนี่ยหาโมงแรงนี่ เร็วๆเด้อเจ๊สิไปเตะบอลพะนะโอ้ มันก็คือบ่เตะซะก่อนจังมาตัดผมซะ
โอ้ยมันเปิดอีกแล้วเนาะ
เออแล้วก็เล่งกันบัดนี้
มันก็แล้วไว้อยู่แต่ว่ามันหัก
มันบ่ละเอียดติ มันก็ตัดผมก็ต้องใส่ศิลปะเนาะ บ่แม่นคนเมาฟ้อนเด้อจะได้ซักขะโยงเอาซักขะโยงเอา ปานนั้นก็ว่ามวน จักสิวาดหน้าจักสิวาดหลังตัดผม
อันนี้เห็นอยู่ว่าบ่เก็บไว้ ว่าเก็บเอาเก็บเอา แบ่งพัน
อันนี้หน่อย
หืม
อันนี้หน่อย
นี่ อืม ฟังดีดีๆเนาะข่อยฟังในโทรศัพท์ บัดนี้กวดออกเลยบาดเนี่ยเปิดขึ้นแล้วนั่น ข่อยก็ฟังในโทรศัพท์ตัว อันกับอันว่าอัน สิซื้อเนื้อไปลาบเด้ออยู่เถียงนาเจ้าว่าซั่นว่าเออเออซื้อมาเลยว่าอันมีบักนาวบ่ล่ะบ่ว่าซั่นว่า มีข้าวคั่วบ่บ่ว่าซั่นว่า ผงชูรสเดเหลือบ่ล่ะบ่เพิ่นว่า
ไอ้
น้ำปลาล่ะมีบ่บ่เพิ่นว่าพ่อใหญ่นั่นว่ามีแต่บ่เบิด
ไอ้ ไอ้
ในโทรศัพท์นี่ล่ะบ่าวบุญมาเนี่ยในโทรศัพท์มันเว้าไป
อ๋อ
แล้วเราเราเราเคียงล่ะเหลือบ่พะนะเออเคียงคือสิเหลืออยู่เพิ่นว่า เออบ่มีแต่แนวเจ้าถามล่ะเอามาน้ำพดเรานะ เขาว่าเขาสิซื้อเนื้อไปลาบอยู่เถียงนา มาถามว่าบักนาวมีบ่บ่ต้นนั่นน่ะมันเหมือดไปเหมือดแล้วมันตายพะนะ ผงชูรสมีบ่บ่พะนะ ข้าวคั่วมีบ่บ่พะนะ <laughs> น้ำปลาล่ะบ่พะนะ ว่าเคียงล่ะเหลือบ่เออเคียงเหลืออยู่พะนะ <laughs> ถามกัน <laughs> อืม จะเอามาน้ำโลดเครื่องนั่นวาสนา เราก็หัวควนกัน อืม